กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกมแกรนนี่นะครับผม จะเป็นภาคเก่าๆนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะได้รู้นะครับผมว่าผมจะเล่นอะไร ถึงมันจะเป็นภาคเก่า เก่านิดเดียวเอง เดี๋ยวก็จะรู้ วันนี้เราจะมาทำสิ่งนั้นกัน โหลดดิ้งเร็วๆหน่อย โอเค เกมกำลังจะเริ่มนะครับ Day 1 โอเค วันนี้เป็นแกรนนี่แบบแกรนนี่ธรรมดา ธรรมดา ก็แค่มีสิ่งนี้ นี่ไง เอาวิทแป๊บหนึ่งนะ นี้ก่อน God Mode ไม่ ไม่เอา โอเค แค่นี้ก็นี้แล้ว กระโดดได้ Jump speed player size แกรนนี่อยู่ไส แกรนนี่อยู่ไหน Infinity กระสุน infinite ยาย ยาย What สลบไปก่อนนะยาย ว้าว ไม่รู้เลยว่ามีแบบนี้ด้วย ฆ่ารัวๆ ฆ่ารัวๆ นี่คือร่างโคลนของคุณยายแกรนนี่ เดี๋ยวเราไปเอาหนังสือก่อน จะเปิดดูข้างบนผมตายได้ไหมอะ ไม่หรอก วันนี้มาเลเวล ไป teleport ได้ด้วยนะ teleport teleport เนี่ย teleport เมนู spider room ไปทำไมวะ ผมอยู่ชั้นบน ตัวมาก ตาย เยี่ยม ฉันต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ ไปทำไมวะ เล่นเป็นแกรนนี่โหมด อันนี้ก็ปิดเลย ผมเป็นคุณยาย ทำไมเปิดไม่ได้ โอ้โห ไปที่ kitchen ก่อน หวัดดี โดนกูตบแน่ ตายซะ วางกับดักไว้ด้วย ไปแล้ว คุณยายโคตรโหดเลย What the hell แกเป็นไผเนี่ย เดี๋ยวผมได้เอาแกรนนี่โคลนไหม ไม่นะ Object นบ แล้วแกเป็นไผ ตามฉันมาทำไม ตายไปซะ โอ้โหโหโห อันนี้เป็นเกมเก่านะครับผม เกมแกรนนี่ อันนี้เป็นรีวิวเฉยๆนะ ไม่มีลิงก์โหลด แล้วยายหาย ว้าว ออฟก่อน แกรนนี่หมดแล้วไหม เปิดโนคลิปดิ ห้องนี้ ทำไมห้องนี้มันมืดจังวะ นี่เป็นห้องซ่อนเฉยๆนี่หว่า ออกไปดูดิ มืดจัง มืดจัง เฮ้ย ชายชัย ชัย ชัย ชัยโย โนคลิปปิด ยาย โดนกับดักคุณ อันนี้มันกับดักเองนี่หว่า คุณยาย คุณยายตื่นเร็ว ตื่น อันนี้มาก่อนนี้ เราอาจจะช่วยอะไรได้ใช่หรือไม่ ตู้เย็นมีแตงโมไหม ทำไมไม่เป็นไรวะ เดี๋ยวไปที่ห้องแมงมุมก่อน ผมคือพระเจ้าครับ แมงมุมทำอะไรไม่ได้ ขนาดแมงมุมยังนี้เลย เฮ้ย ทำไมไม่ตายนี่ ตายดิ โอ้ ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ย ทำไมยิงไม่โดนวะ ใกล้แค่นี้ ใกล้แค่นี้มันก็ยิงไม่โดนนี่ ชับชับชับ โดนนัดนัด ทำไมไม่ลงเลย โอ้ my god โอ้ กุญแจบ้านเด็กเล่น เราเทเลพอร์ตแกรนนี่ เทเลพอร์ตมีไปหาแกรนนี่ เฮ้ย แกรนนี่อยู่ไหนวะ ยาย ผมอยู่นี่ ยาย ผมอยู่นี่ ยาย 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 อย่าทำเป็นเซียน ยาย ตายไปแล้ว อย่าทำเป็นเซียนนะยาย กระโดด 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 บวกค่ากระโดด ไม่ดิ อันนี้มัน player size jump speed โอ้ กดตรงนี้ได้ มันกระโดด มันกระโดดสูงเท่าไหร่วะ เฮ้ย เท่าไหร่เอาดี ชัดเข้ สูงจัง ว่างๆ ว่างๆ ก็เอาตุ๊กตาให้สเลนดริน่า เป็นการขยายตุ๊กตาที่ใหญ่มาก บังทาง เอาตุ๊กตา สีโคตรเนียนกับไม้ อ่ะ เอาตุ๊กตาแทนไหม ไม่เอาเหรอ โอเค อันนี้ไม่ใช่คนแก่นะครับ เขาคือซอมบี้ เขาตาเหลือก แล้วก็เขาตายไปแล้วด้วย และเขาคือเปรตสัมภเวสี ผมไม่ผิดที่ผมยิงเขา เพราะเขาจะฆ่าผมอยู่แล้ว ก่อนหน้านั้นมีผีวิญญาณหรือว่าตัวอะไรจะมาฆ่าผมไหม มีค้อน ปกติค้อนวางไว้เนี่ย โอ้โห ค้อนโคตรใหญ่ นี่มันมอดอะไรเนี่ย โอ้ เป็นโปรที่ใช้ง่ายนะ ใช้ง่าย ใช้ง่าย ที่จริงโปรเนี้ยมันเสกของได้นะ แต่มันจะบั๊กๆ นิดนึงอะ เช่น Special Key นี่แหละมันจะบั๊กๆ แบบนี้แหละ โอเค มาดูกัน ผมจะเจออะไร ว้าว ฉันได้ช็อตกัน เอาของ Infinity โอเค เราจะมาจบคลิปนี้ด้วยการยิงกระสุนใส่คุณยายนัดละ 5 ล้านลูก เดี๋ยว พาฉันไปหาคุณยาย please Teleport me to Granny. Bye bye ยายแกรนนี่